สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ความรู้สึกลึกๆของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และหมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจและกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่ของสิบเหรียญความเป็นครอบเป็นครัวเงินเก็บเงินก้อน ทรัพย์สินเงินทองบ้านรถที่ดินที่เพิ่มเพิ่มขึ้นของคุณ หรือการที่เรามีความหวังที่จะมีอนาคตที่เป็นครอบเป็นครัว ในอดีตที่ผ่านมา คุณกับเขาเคยพูดและวางแบบแผนในเรื่องอนาคตด้วยกัน มันเหมือนกับการที่เราอาจเป็นฝ่ายที่ให้ใจเขาในวันนั้นให้ใจกับเขาเกินร้อยเต็มร้อย ในความรู้สึกของเราเราเป็นฝ่ายที่ทุ่มเท เราเป็นฝ่ายที่ดูแล และห่วงใยกับคนที่รักกับคนที่แคร์มีไพ่ของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามห้วงกาลเวลา เป็นไพ่แห่งคนที่เกิดวันพฤหัสได้ โชคชะตาหมุนเปลี่ยนเวียนไปวันเวลาไม่เคยรอใครอยากทำอะไร รีบทำในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ทำคุณจะอยู่ในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณเองเสมอ ในอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าคุณได้วางแบบแผนที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองแล้ว มีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วย ราชาแห่งสายน้ำ เป็นพลังงานไพ่คนที่เอาใจใส่คนที่คอยดูแล คนที่มอบใจ คนที่แคร์ความรู้สึกคุณเป็นคนที่แคร์กับคนรอบๆข้างของคุณหรือแคร์กับคนที่รักกับคนที่แคร์ คนที่ไว้ใจในวันนั้นกลับมาทำร้ายใจในวันนี้ ความรู้สึกของคุณ คุณขอถ้วยแห่งสายน้ำของคุณคืนมา ก็คือหัวใจของเรากลับมาอยู่ในมุมเดิมในที่เดิมในแบบเดิม เราบังคับใจใครไม่ได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจ ในวันที่เลือกที่จะปล่อยไป มีคนที่กำลังตกตะกอน มีคนที่กำลังคิดถึงวันเวลาดีๆ ที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันนะ มีพลังงานไพ่ห้าเหรียญความเหน็บหนาว ความอ้างว้างหรือการที่เราเดินตามเขาในวันนั้นเขากลับไม่เคยหันกลับมาแคร์ไม่เคยหันกลับมามองในสิ่งที่เราทำเพื่อเขาในวันนั้นมันเหมือนกับการที่เราหยุดเดินตามเขาในวันนั้นเราเป็นฝ่ายที่หันหลังเราเป็นฝ่ายที่จากลาเราเป็นฝ่ายที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจนหรือความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เห็นคุณค่าในความรู้สึกของเรานะมีพลังงานไพ่ The Magician เป็นไพ่ของดาวพุธคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คุณเป็นคนที่มีเซนส์แรงคุณเป็นคนที่รู้ว่าควรที่จะทำมันยังไงต่อไปกับชีวิตของคุณเองในตอนนี้มันเหมือนการที่เรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดในตัวของเราเองการพัฒนาการต่อยอดให้กับตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเรียนรู้ได้เร็วได้ไวมีทั้งดาบไม้เท้าถ้วยคทานะนั่นมันมีพลังงานไพ่การที่เหรียญเหรียญคือความมั่นคงในตัวของคุณเองสิ่งที่คุณมอบให้กับใครแล้วคุณเป็นคนที่จำฝังใจในความรู้สึกของเราการกลับมาในความรู้สึกที่เป็นตัวตนของเรากว่าจะตัดใจจากสิ่งที่หวงแหนสิ่งที่รักสิ่งที่แคร์สิ่งที่แคร์กับความรู้สึกตอนนี้มันคงตัดขาดออกจากความรู้สึกของเราไม่ได้เพราะเรามีพลังงานให้ความเป็นห่วงเป็นใยของเขาคนนั้น คนที่เคยไม่เคยสนใจคนที่ไม่เคยแคร์เราในตอนนี้มันเหมือนการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาอยู่ในแบบที่เราเป็นในตอนนี้ของเราหรือการกลับมาอยู่ใน safe zone ของเรานะครับเป็นพลังงานให้คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันถ้วยแห่งสายน้ำที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ได้เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆเป็นพลังงานให้ความน้อยใจก็ได้กับอดีตที่ผ่านมามันเหมือนสิ่งที่เราทำให้กับเขาเต็มที่แต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาคือความน้อยใจในความรู้สึกที่เขาไม่เคยแคร์กับความรู้สึกที่เขาไม่เคยแคร์กับความคิดที่เขาไม่เคยแคร์กับหัวใจอยากจะพูดอะไรหรืออยากจะ ทำอะไรกับเราอาจจะเป็นฝ่ายเราที่อาจจะเป็นฝ่ายเราที่กลับมานิ่งในบัลลังก์ของเราการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเองนะมีพลังงานให้การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันความรักคือการให้ให้และความเท่าเทียมซึ่งกันและกันความรักคือการให้และไม่หวังผลตอบแทนแต่สิ่งที่เราให้ไปแล้วเราอยากได้รับกับความซื่อสัตย์ความจริงใจความยุติธรรมซึ่งกันและกันการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาในตอนนี้ของเราดูถึงสถานการณ์ของคนคนนั้นที่กำลังเจ็บปวดที่กำลังร้อนรนที่กำลังร้อนใจในวันที่ไม่มีคุณเขาอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่หลอกลวงหรือไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจนคนที่ไม่ได้จริงใจกับเขาหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาเอหรอกครับการเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่ถ้วยแห่งสายน้ำความเปี่ยมล้นความรู้สึกของคุณกับเขายังเป็นความรู้สึกเดียวกันอยู่หรือเปล่าตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังถามหัวใจของคุณเองว่าความรู้สึกที่คุณมอบให้เขาเขารับรู้ในความรู้สึกของเราอยู่หรือเปล่าเพราะคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่อ่านความคิดอ่านความรู้สึกเพราะคุณเคยเรียนรู้พฤติกรรมการกระทำกับเขามาหมดแล้วนะมีพลังงานไพ่เก้าดาบความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากหรือมีการที่ นอนไม่หลับในช่วงนี้ของคุณนะครับมันเหมือนกับการที่เราคิดเยอะกับสิ่งที่ผ่านมาหรืออาจจะเป็นฝ่ายเราที่เอาเขาออกจากความคิดที่เอาเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้มันมันมันอาจจะเป็นพลังงานไพ่ผลที่กระทำร่วมกันมาจากอดีตชาติของคุณถึงต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาเศร้ามาเสียใจมาพัดภาคนะมีพลังงานไพ่การแอบมองการแอบสืบการแอบส่องคุณอาจจะรู้ทุกเรื่องราวในตอนนี้ของเขาว่าเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเจ็บปวดและกำลังเสียใจและกำลังรู้ว่าใครคือคนที่รักใครคือคนที่แคร์เขาที่สุดนะมีพลังงานไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ของเก้าเหรียญความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีแบบแผนที่ชัดเจนคุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองคุณเป็นคนที่อ่านความคิดของคนรอบๆข้างได้คุณเป็นคนที่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงคุณเป็นคนที่จะกำหนดในโชคชะตาในตัวของคุณเองด้วยความรักที่มั่นคงด้วยความรักที่จริงใจในวันที่เขากลับมาเห็นในความรักที่คุณมอบให้เขาเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียดายคุณที่สุดในตอนนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่การที่การ วิงวอนการขอพรพระเจ้าทรงนำทางและพวกเขากำลังเชื่อมั่นในตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่ของขวัญและความรักและแสงสว่างแห่งการนำทางนะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้ความเป็นจริงและความเป็นไปที่คุณจะได้รับรู้ในเส้นทางเดินของคุณเวลาที่มีค่าเวลาที่รวดเร็วอยากทำอะไรทำในสิ่งที่หวังทำในสิ่งที่ตั้งใจทำในห้วงวันเวลาเพราะวันเวลาจะอยู่ในวันที่เป็นปัจจุบันการแก้ไขอดีตจะแก้ไขอะไรไม่ได้อดีตจะเป็นแค่ บทเรียนที่เราจะไม่ทำซ้ำและทำผิดเหมือนเดิมอีกแล้วในความรักที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เชื่อใจเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไว้ใจกับคนที่รักกับคนที่แคร์แต่ตอนนี้เราจะเป็นฝ่ายที่รักตัวเองและเราจะเป็นฝ่ายที่จะรู้ว่าใครคือคนที่รักใครคือคนที่ห่วงใยในวันที่เราทุกข์ในวันที่เราเศร้าจะมีคนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วการโชคชะตาวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับมีพลังงานไพ่ในหนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีสิ่งใหม่ๆหรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียดายโอกาสเสียดายเวลาที่เคยมีคุณในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่จะกลับมาขอโอกาสแห่งการไขว่คว้าคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดคุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในวันที่เขาไปแล้วไปแล้วไม่ได้ดีไปแล้วไปพบเจอกับความไม่ได้ชัดเจนหรือเป็นความรักที่ไม่ได้ชัดเจนในสิ่งที่เขาไปพบเจอมามันเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาหวงแหนคุณมากขึ้นในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นค่าในวันที่อยู่ไกล กลับมาหวงแหนในความรักในความสัมพันธ์เขาก็แอบมองคุณเหมือนกันเขาแอบดูคุณอยู่เขาแอบส่องคุณอยู่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กังวลใจในวันนี้ไม่มีเขาอีกแล้วในชีวิตของคุณเขาอยากมีเขาเป็นคนที่เดินร่วมในเส้นทางเดินและมีเขาในทุกเวลาที่เป็นของคุณเขาอยากมีเขาคนนี้อยู่เคียงข้างคุณมีคุณเป็นคนที่คอยนำทางเป็นคนที่มีแรงผลักดันให้ชีวิตของเขาก้าวต่อไปนะครับเป็นพลังไพ่จัสติก ชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอใครผิดคำมั่นใครผิดสัญญากฎการกระทำกำลังทำงานหรือมีพลังงานไพ่คำมั่นคำสัญญาในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่จำได้ในวันที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่บอกคุณว่าเขาสัญญากับคุณว่าเขาจะดูแลคุณว่าเขาจะทำเพื่อคุณว่าเขาจะไม่จากคุณไปไหนว่าเราจะอยู่ด้วยกันในวันที่ทุกข์ในวันที่เศร้าในวันที่สุขในวันที่สมหวังนะมีพลังงานไพ่ The Magician เป็นไพ่แห่งการเรียนรู้หรือต่างฝ่ายต่างเคยเรียนรู้พฤติกรรมการกระทำนิสัยใจคอของเขาคุณเป็นคนที่อ่านความคิดอ่านความรู้สึกอ่านจิตใจของเขาได้หรือต่างฝ่ายต่างยังคิดถึงต่างฝ่ายต่างโหยหามีไพ่ของใจที่ผูกพันจิตที่ผูกมัดระหว่างคุณไว้มันเหมือนความรู้สึกที่ยังเป็นห่วงซึ่งกันและกันอยู่เขาเป็นห่วงคุณมากเขารักคุณมากในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังรู้ใจตัวเองเขาอยากวนกลับเขาอยากวนคืนในความรักในความสัมพันธ์คนที่เคยโลเลคนที่วกวนคนที่ กำลังเจ็บปวดอยู่ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมา balance ในความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาเขาอยากกลับมาเหมือนชั่งใจและมีความเท่าเทียมซึ่งกันและกันมีไพ่พลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญเขาถือสิ่งมีค่าเขาถือของที่คุณให้เขาไว้ในมือก็คือความรู้สึกก็คือหัวใจก็คือความมั่นคงสิ่งที่มีค่าคนที่รักคนที่แคร์เขาจะไม่ทำร้ายจิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์ของคนที่ห่วงใยเขาจะรักษาหัวใจของคนที่รักเขาจะไม่ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักกับคนที่เขาแคร์ได้และเขาก็ไม่ทำร้ายกับคนที่ เขารักด้วยนะมีพลังงานไพ่ The Moon นะครับความคิดถึง กำลังเดินทางผ่านกับสายลมช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันเขาอยากรู้ว่าคุณน่ะยังคิดถึงเขาอยู่หรือเปล่าเขาอยากรู้ว่าใจคุณยังมีเขาอยู่หรือเปล่าในตอนนี้หัวใจของเขามีแต่คุณเขาอยากให้คุณเห็นในหัวใจและเขาอยากให้คุณเห็นในความรู้สึกของเขาว่าเขาเจ็บปวดแค่ไหนในวันที่รู้ว่าภาครักแห่งความรู้สึกมันเป็นเช่นไรนะมีพลังงานไพ่ The Lovers ชาวเมถุนลัคนาเมถุนการกลับมากุมมือของคนที่รักของคนที่แคร์ของคนที่ห่วงใยความมีเสน่ห์ซึ่งกันและกันมีพลังงานไพ่ Two Cups ความรักความผูกพันสายใยแห่งความรักความรู้สึกที่คุณกับเขามองตาแล้วเข้าใจ หัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินของความรักเขาอยากขอโทษเขาเสียใจในวันที่เขาทำให้ถ้วยแห่งความรู้สึกหรือหัวใจของคุณต้องเจ็บปวดเพราะเขาตอนนี้เขากำลังเจ็บปวดว่าเขาทำไมถึงทำร้ายหัวใจของคนที่รักของคนที่แคร์ได้ขนาดนั้นมีพลังงานไพ่ Queen of Cup มีไพ่ของ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์ Six of Cup คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่อยู่ในสถานที่เก่าๆสถานที่เดิมๆที่เคยมีคุณอยู่หรือการที่เขาหันไปทางไหนเขาเจอแต่ภาพคุณเขาเจอแต่เรื่องราวของคุณเขาอยากได้ยินเสียงของคุณอีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าคุณยังคิดเหมือนเขาอยู่หรือเปล่าในความรักในความสัมพันธ์ความรักคือการที่ให้ความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันความรักคือการห่วงใยและการ เอื้ออาทรและการเกื้อกูลการเกื้อหนุนการดูแลการแคร์ใจของคนที่เรารักคนที่รักและคนที่แคร์จะอยู่ด้วยกันในวันที่ทุกข์ในวันที่เศร้าในวันที่เสียดายในวันที่ ไม่ ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียดายความรักที่คุณเคยมอบให้เขาความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาเจ็บปวดเหลือเกินในวันที่เขารู้ความจริงว่าเขารักคุณมากแค่ไหนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากพบเจอคุณแต่มันเหมือนมีเรื่องราวที่ค้างคาใจของเขาที่เขายังไม่ได้เคลียร์ปัญหาในความรักความสัมพันธ์ที่เขาเป็นคนที่ก่อเองในตอนนี้เขาอยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะครับ ในตอนนี้คุณไม่มีเขาแล้วคุณดูมีเสน่ห์คุณดูมีคุณค่าคุณดูมีคนที่น่าค้นหาในตัวตนของคุณเองในตอนนี้เขากำลังแอบเสียดายแอบหวังเล็กๆที่จะได้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์คุณคือถ้วยแห่งสายน้ำคุณคือความเติมเต็มคุณคือความผูกพันสำหรับเขามีไพ่พลังงานไพ่เจ็ดถ้วยความฝันความหวังเขาอยากกลับไปมีความฝันเขาอยากกลับไปมีความหวังร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งมันเหมือนกับการที่คุณกับเขายังมีความหวังที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเป็นฝ่ายเขาที่หวังโอกาสที่คุณจะเปิดโอกาสและคุณจะมอบโอกาสให้กับเขากลับเข้ามานะมันเหมือนความอึดอัดมันเหมือนความว้าวุ่นมันเหมือนความไม่สบายใจในตอนนี้ของเขาเขากำลังปกปิดกับความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่มีหน้าที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ถึงให้รักมากแค่ไหนความรู้สึกต้องพากรักและความรู้สึกต้องพากกันอยู่ดีความรู้สึกของเขาในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเจ็บปวดและทุกข์ทรมานจนเขาอยู่ไม่ได้เขาทนไม่ได้ที่ไม่มีคุณเขาจะเดินทางไปหาคุณเขาจะเดินหน้า take action คุณก่อนง้อคุณก่อนติดต่อคุณก่อนนะมันเหมือนกับการที่เขาอยากมีคุณในเส้นทางเดินเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากเล่าเรื่องในสิ่งที่เขาเคยเจอมาและในสิ่งที่คุณกับเขาเคยมีประสบการณ์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเขาอยากมีคุณในเส้นทางเดินของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารมาหาคุณในค่ำคืนนี้เขาอยากสื่อสารอะไรมาหาคุณนะครับ มีไพ่ของสามเหรียญนะสามเหรียญคือพลังงานไพ่การโบยบินในความรู้สึกซึ่งกันและกันเป็นพลังงานไพ่คู่กันแล้วในตอนนี้เขาอยากกลับมาตามง้อคุณตามตื้อคุณพูดคุยกับคุณเคลียร์ใจกับคุณในสิ่งที่เขาเคยทำผิดไปเขาขอโทษในสิ่งที่เขาดึงคนอื่นหรือดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เขาไม่น่าที่จะทำให้ความรักต้องจบกันออกไปเขารู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาในตอนนี้เขากำลังกลับมาคิดกลับมาทบทวนในความรู้สึกของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หันไปทางไหนไม่พบเจอคุณอีกแล้วไม่พบเจอคนที่เข้าใจในความรู้สึกของเขาไม่พบเจอกับคนที่เข้าใจในความคิดของเขานะมีพลังงานไพ่แปดดาบความอึดอัดความว้าวุ่นความไม่สบายใจ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คำขอพรคำอธิษฐานคุณกับเขายังอธิษฐานขอพรให้ได้มาพบเจอกันด้วยแรงรักด้วยแรงอธิษฐานนำพาให้เราได้มาพบเจอกันหรือเขากำลังอธิษฐานให้คุณกับเขามีจิตที่ผูกพันมีใจที่ผูกมัดให้หวนกลับให้หวนคืนให้คุณให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำผิดไปหรือเขากำลังตื่นรู้กำลังคิดได้ว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของเขา ดี เอ็ม เพ เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่ดูแลเขาคนที่ห่วงใยเขาคนที่เอาใจใส่เขาเหมือนแม่ดูแลลูกเอาใจใส่เขาทุกๆอย่างท่านชายก็เหมือนกับการที่เราดูแลและการห่วงใยท่านหญิงคือการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทเราอาจด้วยความรักที่ ทุ่มเทของเราด้วยความรักที่จริงใจด้วยความรักที่ซื่อสัตย์ของเรามีพลังงานไพ่ Page of Cup Eight of Cup นี่คือพลังงานไพ่ความรู้สึกที่กลับมาถือถ้วยหรือเขากำลังทำสายตาที่อ้อนวอนสายตาที่วิงวอนการพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งความรู้สึกและแววตาที่เด็ดเดี่ยวความรู้สึกคุณจะอ่านความรู้สึกออกมาจากสายตาออกมาจากแววตาการที่ดูถึงแววตาความจริงใจของเขาในตอนนี้เขาจะกลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขากระทำผิดไปด้วยการกระทำเขาจะพิสูจน์ในตัวของเขาเองนะครับพลังงานไพ่ Knight of Wands ความห่างไกลการต่างกันโดยระยะทางในวันที่ห่างไกลมีคนที่คิดถึงคุณมากในตอนนี้เขาอยากเดินทางไปพบเจอคุณหรือในตอนนี้เขาทนไม่ได้เขากำลัง จะติดต่อส่งข้อความมาหาคุณมาง้อคุณเขาอยากให้คุณเปิดอ่านข้อความที่เขาส่งไปด้วยเขาอยากรู้ใจคุณเขาอยากรู้หัวใจคุณว่าคุณนะรักเขาอยู่หรือเปล่าในตอนนี้เขาทนทุกข์ในตอนนี้เขาทรมานใจ ในตอนนี้เขาไม่เหลือใครอีกแล้ว The Lovers ชาวเมถุน ลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรัก การพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันนะครับ ทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาเจอกันมีวิบากที่เราจะต้องโคจรมาเจอกัน คนที่หมดบุญหมดวาสนาหมดกรรมต่อกัน ก็ต้องปล่อยมือไป คนที่ยังไม่หมดผลแห่งการกระทำต่อกัน เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้แล้วว่าใครคือคนที่เป็นคู่อธิษฐาน คนที่เคยอธิษฐานขอพรกันมาจากอดีต Queen of Swords คุณจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึก หรือถามกับหัวใจของเราเองว่าคุณยังเปิดโอกาสหรือคุณจะให้อภัยกับเขาหรือเปล่า คุณจะเป็นคนที่กำหนดในทุกเส้นทางเดิน และโชคชะตาด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดมาเยอะกับความไม่ได้ดังใจ หรือกับความเสียใจ แต่คุณเป็นคนที่เผชิญกับทุกปัญหาและแก้ไขปัญหาด้วยความเป็นจริงและความเป็นไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Two of Pentacles ความชั่งใจ ในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังชั่งใจ ในสิ่งที่เขาเคยกระทำไว้กับคุณหรือในสิ่งที่เราเคยมีความสุขร่วมกัน ในสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้ว ทุกคนมีโอกาสผิดได้พังได้เผลอได้พลาดได้ แต่อย่าพลาดบ่อยอย่าเผลอบ่อยการที่ระวังแบบแผนอย่างตลอดเวลาของเรา การที่ต้องระวังในพลังงานไพ่คนที่เข้ามาไม่จริงใจคนที่เข้ามาไม่ชัดเจน มาหลอกให้เราให้ความรู้สึกแล้วก็ทิ้งเราไป หรือหลอกให้ความรู้สึกแล้วก็ทำให้เราเสียใจ ในตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้ว แต่ก่อนอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ง้อหรือการให้อภัยกับเขาก่อน แต่ตอนนี้เราจะเป็นฝ่ายที่ดูถึงสถานการณ์ จะดูว่าคนคนนั้นกำลังเจ็บปวดแค่ไหน ในวันที่เขาเจ็บปวด และในวันที่เขาไม่เหลือคุณ ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาเจ็บปวดที่สุดในตอนนี้ คุณยังเปิดโอกาสหรือคุณยังพร้อมให้อภัยกับสิ่งที่เขาเคยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องพัง เพราะเขาอยู่หรือเปล่าคนที่เกิดวันอังคารได้ มีพลังงานให้สิ่งที่แตกหักพังไปแล้ว เขาก็รู้นะว่ากับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้เชื่อใจเขาเหมือนแต่ก่อน ในสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณในตอนนั้น ในตอนนี้เขาจะกลับเข้ามาทำเพื่อคุณชดใช้ชดเชย ในสิ่งที่เขากระทำผิดไว้กับคุณในอดีตที่ผ่านมานะ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ